เฮ็ดเอาเลย เอาเบิ้งก่อน เดี๋ยวหน้ามาเลย เดี๋ยวขออันนี้ ขอไปที่นี่หน่อยแล้ว จ้าแล้ว โอ๊ย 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 ถ่ายคลิปเลย ถ่ายคลิปเลย จ้าเลย จ้าก่อน จ้าสวยๆ ก่อน สวยๆ ก่อน จ้า สุดยอด รับไปเลยจ้า โอ้ย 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 โอ้ย
จ๊ะ จ๊ะ จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋ โอ้ย โอ้ย
อ่ะ พี่จ้าไปใส่ละหัน
ไปจะเบิ่งนั่น สวัสดีจ้า อ่ะ จ้ากันเลย จ้ากันเลย จ้ากันเลย
จ้าลูก
เรื่องตีนเนี่ย เดินทางไป ไม่ ตีกันไหมหน่อย